พลเรือเอกปกครองมนธาตุพลินโฆษกกองทัพเรือเผยกองทัพเรือยังคงดำเนินการค้นหากำลังพลที่สูญหายอีก 5 นายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางโดยเรือและอากาศยานยังคงมีการลาดตระเวนในพื้นที่ต่างๆชุดปฏิบัติการพิเศษของหน่วยปฏิบัติการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการมีชุดค้นหาใต้น้ำค้นหาผิวน้ำและชุดค้นหาบนเกาะออกปฏิบัติการด้วยเรือปฏิบัติการความเร็วสูงและเรือยางจำนวน 4 ลำโดยในวันนี้จะค้นหาบริเวณเกาะต่างๆของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรและยังคงวางกำลังในการค้นหาพื้นที่ตั้งแต่ท่าเรือประจวบอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปจนถึงอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรโดยมุ่งเน้นการสำรวจตามชายหาดและโดยรอบเกาะต่างๆทางนี้ยอดกำลังพล 105 นายรอดชีวิต 76 นายเสียชีวิตรวม 24 นายในจำนวนนี้สามารถระบุชื่อได้แล้ว 23 นายรอการพิสูจน์เอกลักษณ์เพื่อยืนยันตัวบุคคล 1 นายคงเหลือผู้สูญหายจำนวน 5 นายประกอบด้วยกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยจำนวน 3 นายคือว่าที่นาวาตรีพลศิโรดมจ่าตรีโสพลวงศ์สนิทพลทหารชัยชนะช่างวาดกำลังพลหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินจำนวน 2 นายคือพันจ่าเอกจิราวัฒน์เจริญศิลป์พลทหารทวีศักดิ์แซ่เสี่ยวกำลังพลหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจำนวน 1 นายคือพลทหารอับดุลลาซิดมาแอร์